คุณเคยฝันถึงอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายซ่อนอยู่หรือเปล่า ทำไมบางครั้งเราฝันถึงสิ่งเดิมซ้ำๆ หรือว่าฝันถึงเรื่องที่เราไม่เคยคิดถึงเลยในชีวิตเรา ซิกมันฟรอยด์นักจิตวิเคราะห์ชื่อดังเชื่อว่าความฝันนั้นไม่ใช่ภาพสเปะสปะที่สมองนั้นบังเอิญสร้างขึ้น แต่มันเป็นหน้าต่างสู่จิตใต้สำนึกที่เปิดเผยความต้องการ ความกลัวและแรงขับเคลื่อนที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา วันนี้เราจะมาถอดรหัสความฝัน และเข้าใจว่าซิกมันฟรอยด์บอกอะไรเราผ่านการวิเคราะห์ความฝัน ข้อ 1 ทำไมซิกมันฟรอยด์ถึงเชื่อว่าความฝันคือรหัสลับของจิตใต้สำนึก ฟรอยด์มองว่าความฝันเป็นช่องทางที่จิตใต้สำนึกใช้เพื่อสื่อสารกับเรา เพราะในตอนที่เราตื่นอยู่นั้น จิตสำนึกทำหน้าที่ควบคุมความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของเราเอาไว้ แต่เมื่อเรานอนหลับความคิดเหล่านั้นก็จะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของสัญลักษณ์และภาพในความฝัน ความฝันนั้นไม่ได้เป็นแค่ภาพไร้สาระ แต่เป็นรหัสลับที่สะท้อนจิตใต้สำนึก สิ่งที่เรากดทับหรือว่ากดดันตัวเอง หรือว่าไม่กล้าคิดตอนตื่นนั้น ก็มักจะปรากฏในความฝันของเรา ความฝันนั้นสามารถเป็นเครื่องมือในการเข้าใจตัวเองได้ ซิกมันฟรอยด์เชื่อว่าทุกความฝันมีความหมายไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เช่น คนที่อาจจะกังวลเรื่องงานมากๆ เขาก็อาจจะฝันว่าวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แต่ไม่สามารถวิ่งไปข้างหน้าได้ ข้อ 2 ทำไมเราถึงฝันสิ่งเดิมซ้ำๆ การฝันถึงสิ่งเดิมซ้ำๆเป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกพยายามส่งข้อความสำคัญให้เราเข้าใจ ฟรอยด์เชื่อว่าความฝันเหล่านี้เกิดจากปัญหาทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความฝันซ้ำๆมักเกี่ยวข้องกับความเครียด ความนอย ความกังวล หรือว่าความรู้สึกไม่ดีที่เรานั้นยังไม่ได้จัดการมัน บางครั้งสิ่งนี้เองครับ มันก็เป็นสัญญาณของความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ภายในใจ ที่เรานั้นไม่ได้แสดงออกในโลกความเป็นจริง จิตใต้สำนึกใช้ความฝันเป็นเครื่องมือ เตือนให้เราต้องจัดการกับปัญหานั้น หากเราวิเคราะห์ความฝันซ้ำๆ ก็อาจจะพบรากของปัญหาที่แท้จริงได้ ตัวอย่างเช่น คนที่มีปมวัยเด็กเกี่ยวกับความถูกทอดทิ้ง เขาก็อาจจะฝันว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ในที่มืดบ่อยๆ ข้อ 3 สัญลักษณ์ในความฝัน ฟรอยด์บอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพที่เห็นในความฝัน ฟรอยด์อธิบายว่าสิ่งที่ปรากฏในความฝันไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพตรงไปตรงมา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความต้องการหรือว่าความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ความฝันใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ แต่ไม่กล้าเผชิญหน้า บางสัญลักษณ์เป็นสากล เช่น น้ำเท่ากับอารมณ์ บ้านเท่ากับตัวตนของเรา บางครั้งเราจะต้องวิเคราะห์ว่าทำไมถึงฝันเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆ ไม่ใช่แค่ตัวของมันเอง การเข้าใจสัญลักษณ์จะช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น เช่น คนที่ฝันว่าตัวเองกำลังขึ้นลิฟต์ก็อาจจะเป็นสัญญาณของความรู้สึกว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือว่ารู้สึกไม่มั่นคงในสถานการณ์บางอย่างก็ได้ ข้อ 4 ฝันร้ายเกิดจากอะไร และมันจะบอกอะไรกับเราบ้าง ฝันร้ายนั้นเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกใช้เพื่อปลดปล่อยความกลัวที่ถูกกดทับ ฟรอยด์มองว่ามันเป็นเสมือนกับระบบเตือนภัยที่พยายามให้เราจัดการกับปัญหาบางอย่าง ฝันร้ายนั้นก็อาจจะสะท้อนความเครียด หรือว่าความกลัวที่เรากดทับเอาไว้ บางครั้งมันก็เป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าเรากำลังมีปัญหาด้านจิตใจหรืออารมณ์ ที่ตอนนี้ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุง หากฝันร้ายนั้นได้เกิดขึ้นซ้ำๆ มันอาจจะเป็นปมในจิตใจคุณ หรือจิตใต้สำนึกที่คุณจำเป็นต้องปลดล็อกมัน การวิเคราะห์ฝันร้ายจะช่วยให้เราพบต้นตอสาเหตุของปัญหาได้ เช่น คนที่เคยสูญเสียบุคคลสำคัญ ก็อาจจะฝันเห็นว่าตัวเองถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในที่ว่างเปล่าในที่มืด ข้อ 5 ฝันเห็นคนที่เรารู้จักหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่คนที่จากไปแล้ว ฟรอยด์เชื่อว่าคนที่เราฝันถึงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่พวกเขาเป็นตัวแทน คนที่เราฝันถึงนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของอารมณ์อะไรบางอย่าง หรือว่าประสบการณ์บางอย่างก็ได้ ถ้าเราฝันถึงคนที่ไม่ได้เจอนานก็อาจจะหมายถึงความคิดถึงหรือว่าบางสิ่งที่ยังไม่ได้ปิดจบกัน ถ้าฝันถึงคนที่เคยทำร้ายเราอาจจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีบาดแผลทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้เยียวยา การพิจารณาว่าคนในฝันเกี่ยวข้องกับอารมณ์แบบไหนจะช่วยให้เราเข้าใจความหมายของความฝันได้ เช่น ถ้าฝันถึงเพื่อนที่เราชื่นชมก็อาจจะหมายถึงเราอยากได้คุณในลักษณะบางอย่างของเขาก็ได้ ข้อ 6 ความฝันที่เป็นลางบอกเหตุมีอยู่จริงหรือเปล่า บางคนก็เชื่อว่าความฝันสามารถทำนายอนาคตได้ แต่ฟรอยด์ไม่ได้มองว่าความฝันนั้นเป็นการพยากรณ์ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของจิตใต้สำนึกที่รวบรวมข้อมูลจากประสบการณ์ของคุณและแสดงออกมา ความฝันนั้นก็อาจจะเป็นผลมาจากการสังเกตสิ่งรอบตัวที่จิตใต้สำนึกนั้นไม่ได้ใส่ใจหรือว่าลืมมันไป จิตใต้สำนึกวิเคราะห์แนวโน้มที่เกิดขึ้น แล้วก็สร้างมันเป็นภาพในฝันของคุณ บางครั้งความฝันก็เกิดจากความกลัวหรือว่าความหวัง การเข้าใจความฝันจะทำให้เรารู้จักตัวเองได้ดีมากขึ้น เช่น คนที่ฝันว่าเขากำลังสอบตก อาจไม่ได้ทำนายอนาคต แต่สะท้อนความกังวลที่มีต่อการสอบก็เป็นไปได้ ข้อ 7 ฝันว่ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง หมายถึงอะไร ความฝันเกี่ยวกับการวิ่งหนีเป็นหนึ่งในฝันที่ทุกคนก็ต่างจะพบบ่อยที่สุด ฟรอยด์เชื่อว่ามันสะท้อนถึงความกลัว ความวิตกกังวลที่เรากดทับมันเอาไว้ไม่กล้าเผชิญหน้าในโลกความเป็นจริง มันอาจจะเป็นความรับผิดชอบก็ได้ ที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงมัน หรือปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขใหม่ ความฝันว่าถูกไล่ล่ามักจะเกิดจากความกังวลที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในจิตใต้สำนึก หากเราวิ่งหนีแต่ไม่รู้ว่าอะไรไล่ตามนั้นนั่นหมายถึงความกลัวที่เรายังไม่กล้ายอมรับ ถ้าเราวิ่งหนีคนรู้จักอาจจะหมายถึงความขัดแย้งที่ยังค้างคาใจกัน วิธีจัดการกับความฝันประเภทนี้คือ ตอนตื่นขึ้นมาให้คุณหันหน้ามาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากำลังหนีในชีวิตจริง ลองทบทวนว่ามันคืออะไร เช่น คนที่เครียดจากงานที่กดดันเขา เขาก็อาจจะฝันว่าถูกสัตว์ร้ายวิ่งไล่ ที่แท้จริงแล้ว สัตว์ร้ายนั้นเป็นตัวแทนของภาระงานที่เขาต้องเผชิญหน้า ข้อ 8 ฝันว่าตกจากที่สูง ความฝันเกี่ยวกับการตกจากที่สูงนั้นเป็นหนึ่งในความฝันที่พบบ่อยเช่นเดียวกัน ฟรอยด์มองว่ามันสะท้อนถึงความรู้สึกสูญเสียการควบคุมในชีวิตจริง ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความกังวลไม่สบายใจในเรื่องของอนาคตก็ได้ หรือความกลัวที่จะล้มเหลวในบางสิ่ง ฝันว่าตกจากที่สูงอาจจะหมายถึงมีความเครียด ความวิตกกังวลในชีวิต สะท้อนถึงความกลัวและการสูญเสียบางสิ่ง เช่นงานและความสัมพันธ์ การฝันว่าตกลงมาแล้วไม่เจ็บ อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ การฝันแบบนี้ซ้ำๆก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณจะต้องจัดการกับความไม่มั่นคงภายในตัวเอง เช่น คุณอาจจะเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ และอาจจะฝันว่าตกจากตึกสูง แสดงถึงความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง ข้อ 9 ฝันว่าเปลือยกายในที่สาธารณะหมายถึงอะไร นั่นก็คือการกลัวที่จะถูกเปิดเผยความลับบางอย่างในชีวิตจริง มันอาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกอับอาย ความกังวล การกลัวการถูกตัดสินจากผู้อื่น แน่นอนว่าอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกอับอาย รู้สึกไม่อยากถูกเปิดเผยข้อบกพร่อง ถ้าในฝันรู้สึกสบายๆ แม้จะเปลือยก็อาจจะหมายถึงความเป็นตัวของตัวเองที่เพิ่มขึ้น การวิเคราะห์ว่าฝันนี้เกิดขึ้นในบริบทไหน สามารถช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น เช่น คนที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ในที่ทำงานก็อาจจะฝันว่าตัวเองเปลือย เพราะรู้สึกว่าคนอื่นกำลังจับตามอง และตัดสินตัวเองอยู่หรือเปล่า ข้อ 10 ฝันว่าอยู่ในบ้านหลังเก่าหมายถึงอะไร ฟรอยด์เชื่อว่าบ้านในความฝันมักจะเป็นตัวแทนของตัวตนและจิตใจแท้จริงของเรา บ้านเก่าที่ปรากฏในฝันอาจจะหมายถึงอดีตของคุณ ความทรงจำที่มันฝังอยู่แนบแน่นในจิตใต้สำนึกของคุณ หรือปัญหาที่คุณเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยวางมัน บ้านในฝันมักจะเป็นสัญลักษณ์ของจิตใจและตัวตนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราฝันถึงบ้านแบบไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ฝันว่าอยู่ในบ้านหลังเก่าก็อาจจะหมายถึงการกลับไปทบทวนเรื่องราวในอดีต ถ้าบ้านนั้นดูโทรมก็อาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกกลัวไม่มั่นคง ความเครียดที่สะสมอยู่ บ้านดูเก่าดูอบอุ่นก็อาจจะหมายถึงความคิดถึงหรือว่าความต้องการกลับไปยังช่วงเวลาที่ปลอดภัยของคุณ เช่น คนที่อาจจะกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เขาก็อาจจะฝันถึงบ้านเก่าของพ่อแม่ เพื่อสะท้อนถึงความต้องการความมั่นคงในชีวิต ข้อ 11 ฝันว่าบินได้ แน่นอนว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าบินได้นะครับในความฝัน ฟรอยด์มองว่าความฝันนี้สะท้อนถึงความรู้สึกของการปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่กดดันอยู่ ฝันว่าบินได้มักจะสะท้อนถึงอิสรภาพและปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัด และก็อาจจะหมายถึงความมั่นใจในความสามารถของตัวเองที่เพิ่มขึ้น ถ้าฝันว่าบินสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะหมายถึงความทะเยอทะยานและเป้าหมายที่สูงขึ้น ถ้าฝันว่าบินแล้วตกลงมาก็อาจจะสะท้อนถึงการกลัวความล้มเหลว และแน่นอนว่ากลัวการไล่ตามเป้าหมาย ข้อ 12 จะใช้ความฝันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองได้อย่างไร ฟรอยด์มองว่าความฝันนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำความเข้าใจชีวิตและจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากความฝันได้ เราก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น การจดบันทึกความฝันจะช่วยให้เราวิเคราะห์แนวโน้มของจิตใต้สำนึกได้ การไตร่ตรองว่าอะไรในชีวิตจริง อาจจะเชื่อมโยงกับความฝัน ช่วยให้เราแก้ปัญหาภายในได้ ความฝันบางอย่างนั้นเป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่ได้เผชิญหน้า หรือว่าเต็มใจปลดปล่อยมัน จงเรียนรู้จากความฝันจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตได้อย่างมีสติ นักจิตวิทยาบางคนแนะนำให้คนที่มีฝันร้ายซ้ำๆลองจดบันทึกและคิดว่าความฝันนั้นสะท้อนถึงอะไรในชีวิตจริง เพื่อหาทางแก้ปัญหาที่รากของมัน ความฝันนั้นเป็นมากกว่าภาพในใจมากกว่าตอนที่เราหลับ มันเป็นเครื่องมือที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสารกับเรา ไม่ว่ามันจะเป็นความกังวล ความกลัว กดดันต่างๆ หรือแม้แต่ความปรารถนาที่ลึกสุดในหัวใจเรา หากเราสามารถเรียนรู้ที่เข้าใจความฝันนั้น เราจะสามารถเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าอะไรกำลังกดดันเราในตอนนี้ ใครเห็นว่ามีประโยชน์บ้างครับ เนื้อหาของซิกมันฟรอยด์พิมพ์ไว้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ Motivation Podcast สวัสดีครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ